สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยก็พบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูอ้อมนั่นเอง และในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เตรียมใบงานวิชาภาษาไทยขึ้นมาได้เลย อ่ะให้นักเรียนนะคะ เตรียมใบงานวิชาภาษาไทยมาแล้วใช่ไหมคะ ให้ดูในเรื่องของความหมายตรงข้ามกันนะคะ ความหมายตรงข้ามกันของใบงานวิชาภาษาไทย นักเรียนเอาขึ้นมาดูได้เลยนะคะ รูปร่างหน้าตาใบงานจะเป็นแบบนี้ อ่ารูปร่างหน้าตาใบงานของเราจะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ในหน่วยที่เจ็ดนะคะ เป็นใบงานที่หนึ่งของเรานะคะ ในเรื่องความหมายตรงข้ามกันนะคะ ในเทอมนี้ใบงานจะเหลือแค่หนึ่งใบต่อหน่วยนะคะ ต่อหน่วยนั่นเองอ่ะเรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวอย่างก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ตรงข้ามกับคำที่คุณครูกำหนดให้นั่นเอง เช่น สวย สวยตรงข้ามกับอะไรคะ ไม่ใช่ไม่สวยนะคะ ตรงข้ามกับคำว่า ขี้เหร่ ตรงข้ามกับคำว่าขี้เหร่ ถ้าคุณครูเขียนไม่สวยก็แปลว่าเป็นพอใช้เมาส์นะคะ ขี้เหร่หอรอหอรอเอเหลไม่เอกเหลแต่ว่านักเรียนเขียนให้อยู่ในกรอบนะคะ เขียนให้อยู่ในกรอบนะคะ ต่อมา แก่ตรงข้ามกับอะไร แก่ตรงข้ามกับสาว แก่ตรงข้ามกับสาว ดีตรงข้ามกับอะไรคะ ดี ดีตรงข้ามกับชั่ว เขียนเองนะคะ เล็กตรงข้ามกับใหญ่ หนาวตรงข้ามกับร้อน ถ้าไม่ทันหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนเองนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกเขียนเอง ใหม่ตรงข้ามกับเก่า สุขตรงข้ามกับทุกข์ ลึกตรงข้ามกับตื้น หนาตรงข้ามกับบาง แล้วก็อะไรคะ ดำตรงข้ามกับขาวนั่นเองนะคะ และเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่เขียนชื่อคุณครูไม่รู้นะคะ ว่าเป็นใบงานของใครเวลาตรวจไม่รู้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะแยกเป็นใบงานแล้วก็ข้อสอบนะคะ อ่ะถ้านักเรียนไม่ทันในในสิ่งที่คุณครูพูด นักเรียนก็กดวิดีโอ stop แล้วก็เขียนได้นะคะ ฝึกเขียนเป็นคำให้ได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนะ อ่าสำหรับวันนี้ใบงานวิชาภาษาไทย คุณครูก็ได้สั่งเกี่ยวกับความหมายตรงข้ามกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้สวยงาม หรือถ้ามีเวลาว่างก็ให้ระบายสีไปได้นะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ